สบายดีสาวสาวสบายดีสาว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 มาพบกับ Nouny pha ma view อีกแล้ว มาริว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  มาพร้อมกับเสียงหัวแน่นอนแน่นอนกับรายการของพวกเฮา Nouny pha ma view นั่นเองเนาะพร้อมที่จะแบบว่าริวทุกอย่าง ริวทุกอย่างที่ Nouny ใส่ เก็บเครื่องของตัวเองมาริ้วให้ฟังเนาะมาริ้วให้เบิ่งว่าช่วงนี้ใส่อันนี้ช่วงนี้ใส่อันนี้ช่วงนี้ใส่อันนี้นี่นี่นี่สำหรับสาวๆของพวกเฮาได้ใส่อีหยังแน่จิกก็ส่ง inbox มาบอกกันเด้อว่าตอนนี้เฮาใส่อันนี้อยู่เด้อใส่อันนี้อยู่เด้อมันดีได้สิเอ้ย Nouny ลองไปใส่เบิ่งบ่สิบอกกันเข้ามาได้เดี๋ยวสิไปลองใส่เบิ่งเฮามาแบ่งปันกันเนาะเพื่อแบบว่าหลายๆคนที่จะได้รู้ว่าอ๋อใส่อันนี้หว่าเดี๋ยวไปลองเบิ่งบางคนก็ดีบางคนก็บ่ดีแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนแต่ว่าเฮามาแนะนำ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 ซื่อๆเด้อเนาะเอาเป็นว่ามื้อนี้จะโอ๊ยทุกครั้งเลย <sighs> โอเค <laughs> มาริวทุกครั้งเป็นอย่างต้องเว้าไวๆเว้าซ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 าโอเคบ่มีไผญาติเว้า Nouny อยู่คนเดียว เห็นบ่อยู่คนเดียวพร้อมกับเพลงเห็นเพลงบ่ต้องแต่งต้องแต่งลืมเว้าให้ฟังหลายๆคนคือสิเห็นว่า background ทางด้านหลังมันเป็นบทเรียน <laughs> มันเป็นบทเรียนเป็นคนแบบขยันหน่อยนึงขยันเรียนขยันติดฝาแหละบ่ได้ท่องมันดอก <laughs> นี่ห้องน้องข่อยเป็นคนมักสีเหลืองเบิ่งก็ออกอะเนาะคือสิแบบว่าโอ๊ยห้องเฮ้ย Nouny เจ้าเป็นหยังคือเป็นสีนั้นทาเองเด้อสีมือ สีเหลืองเป็ดเห็นบ่เห็นเป็ดบ่เป็ดก็เป็นสีเหลืองมีเป็ดมีไก่ลูกนะนี่ให้กำลังใจ โอเคโอเคอ่ะกลับเข้ามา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 สาวๆมื้อนี้ Nouny จะมาเอิ้นได้ว่ามารีวิวให้ฟังสำหรับตอนนี้ที่ว่าสภาพผิวหน้าของตัวเองเนาะว่าใส่อีหยังใส่โฟมล้างหน้าหั่นแหละ <laughs> ก็ใส่โฟมล้างหน้าหวังว่าคือสิบ่ถูกต่อยติบ่เนาะก็แน่นอนต้องใส่โฟมล้างหน้าหั่นแหละได้ว่าเป็นความโชคดีหน่อยนึงสภาพผิวหน้าบ่ค่อยมีสิวปานใดเนาะแล้วก็เป็นคนที่ว่าผิวมันทาง T-zone เนาะมันแบบนี้เนาะแล้วก็โฟมล้างหน้าที่ใช้ก่อนหน้านั้นก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่าใช้ก่ຽວກັບพวกสิวพวกอย่างต่างๆของ La Roche-Posay เนาะแน่นอนโฟมล้างหน้าก็ของ La Roche-Posay นั่นเองเนาะใครที่ว่าสาวๆท่านใดที่ว่าหน้ามันบ่จังซี่เพราะว่ามันเป็นโฟมสำหรับควบคุมความมันแล้วก็บ่ให้เกิดสิวซ้ำพร้อมเลยใส่หมดครอบครัวเลย Nouny น่ะครอบครัวครอบครัวเลยพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องใส่หมดทุกคนเลยถามว่าหน้าเขามีสิวบ่ก็มีน้อยนึง <laughs> ก็ดีกว่า <laughs> ดีกว่าบ่แต่ว่ามันดีดีดีหลายใส่มาหลายปีหลายปีหลายปีบ่เคยเปลี่ยนใจไปทางอื่นเลยเนาะแนะนำกันเลยเพราะว่าแนะนำให้หมู่แนะนำให้ลูกน้องเขาแล้วเขาเจ้าก็ไปใช้เขาเจ้าก็บอกว่าดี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 เขาเจ้าก็ว่าจังซี่ไดหรือว่าเขาเจ้าบ่คิดตัวข่อย <laughs> แต่เขาเจ้าบอกมาว่าดีแท้นะเดี๋ยวเก็บเครื่องกัน ເປັນກ່ອງໃຫຍ່ເລີຍ เห็นบ่ ເປັນກ່ອງໃຫຍ່ເລີຍ ໃຊ້ຈົນຊິໝົດເຄິ່ງເລີຍ ແຕ່ວ່າຊື້ມາສະຕັອກໄວ້ຢູ່. ນີ້ ມັນເປັນເນື້ອ ມັນເປັນສຳຜັດແບບເປັນເນື້ອເຈວ ດຽວສີດໃຫ້ເບິ່ງອີກແລ້ວ ปิ้ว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  ນີ້ ວ້າຍ ຕົກ. ໄປຊອກຊື້ກັນໄວ້ ໄປຊອກຊື້ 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 ບອກເລີຍວ່າໃຜຊິເປັນສິວເນາະ ສຳລັບໜ້າມັນ. ວ້າຍ ຂ້ອຍກໍມາໃສ່ຫຼິ້ນຈັ່ງຊີ້ <laughs> ປົກກະຕິຕ້ອງທາໜ້າແມ່ນບໍ່ ແຕ່ບໍ່ ທາມືດີກວ່າ. ໂອເຄ ຊ່ອງເຮົາກໍມີສາລະຢູ່ອະ ກໍມີແค่ມາແນະນຳຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງ ບໍ່ຕ້ອງເອົາອີ່ຫຍັງຫຼາຍກັບຊ່ອງຂ້ອຍເດີ້ ແค่ມາພາໃຫ້ບອກ ຂ້ອຍແค่ຢາກຈະບອກ ຢາກນຳສະເໜີຊື່ໆວ່າຂ້ອຍໃຊ້ອີ່ຫຍັງຢູ່ຊື່ໆ ຖ້າພວກເຈົ້າສົນໃຈກໍໄປໃຊ້ນຳຂ້ອຍກໍໄດ້ເດີ້ ຊີ້ນະ ປະມານນີ້ຊື່ ບໍ່ໄດ້ຂາຍເຄື່ອງເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ມີຂາຍ <laughs> ຂ້ອຍແຄ່ມາບອກເຈົ້າ ແຕ່ວ່າໃຜຊອກບໍ່ເຫັນກໍສົ່ງໄປອິນບັອກມາຖາມຂ້ອຍ ດຽວຂ້ອຍຊິບອກແນະນຳວ່າໄປຊື້ຢູ່ໃສໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ດຽວຊິຂຶ້ນ ອັນນີ້ມັນກ່ອງມັນຢາກເກົ່າໆ <laughs> ໂອເຄ ດຽວຊິຂຶ້ນຮູບເນາະ ດຽວຊິຂຶ້ນຮູບໄວ້ທາງເທິງໄວ້ໃຫ້ກັນແລ້ວກັນ ໃຜທີ່ວ່າສົນໃຈຢາກກໍໄປເລາະຊອກຊື້ກັນເນາະ. ໂອເຄ ຫຼືວ່າໃຜມີຫຍັງທີ່ຈະຢາກໃຫ້ Nouny pha ma view ໃຫ້ບໍ່ ຈັ່ງຊີ້ກໍບອກໄດ້ເດີ້ເນາະ ບອກໄດ້ ດຽວຊິລົມກັນອິນບັອກກໍໄດ້ກໍແລ້ວກັນເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຫຼາຍ ຄືເກົ່າ ມາແບບຮາ ແລ້ວກໍໄປແບບເຮີ ຄືເກົ່າ <laughs> ກັບຊ່ອງ Nouny pha ma view ນັ້ນເອງເນາະ. ໂອເຄ ໄປແລ້ວ ໄປແທ້ໆແລ້ວ ບໍ່ເວົ້າແລ້ວ ເຈັບຄໍແລ້ວຕອນນີ້ນະ. บ๊ายบายสาวๆ.